สวัสดีค่ะจากขวัญ Honda นะคะ วันนี้เตรียมส่งมอบรถอีกแล้วนะคะ ก็เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz ปี 2019 นะคะ รุ่น SCVT ราคาของรุ่น SCVT นะคะจะอยู่ที่ 594,000 บาทนะคะ สีที่มีจำหน่ายมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ ในรุ่น S มีสีนี้นะคะคือสีขาวทาฟเฟต้า สีเงินลูน่านะคะ สีเทาและก็สีดำ สีที่บวกในส่วนของตัวราคาสีเพิ่ม มีเพียงสีเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำคริสตัลมุกค่ะ ในวันรับรถนะคะ ลูกค้าจะได้รับกุญแจด้วยกันทั้งหมด 2 ดอกแบบนี้ ตอนนี้ขวัญสตาร์ทรถยนต์ไว้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งดอกอยู่ในรถค่ะ อีกหนึ่งดอกก็คือดอกนี้ ลูกค้าจะได้รับกุญแจด้วยกันทั้งหมด 2 ดอกนะคะ ในวันรับรถ ขวัญจะเก็บไว้ที่ช่องเก๊ะหน้ารถให้นะคะ ในกระเป๋าสีดำแล้วก็ อีกดอกหนึ่งจะอยู่กับเจ้าหน้าที่ส่งมอบนะคะสำหรับรถที่ส่งที่บ้านนะคะคันนี้เป็นรถที่เตรียมส่งมอบ ส่งให้ลูกค้าที่บ้านนะคะ ลูกค้าปักหมุดรอที่บ้านได้เลย เดี๋ยวเรานำรถส่งให้ที่บ้านเองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางเลย แล้วก็น้ำมันในวันรับรถเรายังมีเต็มถังให้ลูกค้าทุกคันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าขวัญมีติดตั้งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าเลยที่เห็นนะคะ ปกติช่องนี้นะคะ ช่องนี้ค่ะ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าขวัญเพิ่มเติมเป็นในส่วนของตัวรายการแคมเปญของแถมให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตติดตั้งรอบคันนะคะ ด้านข้างตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์ค่ะ เสาอากาศแบบครีบฉลาม แล้วก็มีในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยที่ติดตั้งให้นะคะ ฟิล์มคันนี้จะเป็นแบบเคลือบประหลอดนะคะ เป็นฟิล์มเคลือบประหลอด ในส่วนของตัวฟิล์ม ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มเองได้นะคะ ว่าลูกค้าต้องการความเข้มเท่าไหร่นะคะ มี 40% 60% แล้วก็ 80% นะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ เลือกความเข้มได้เองเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันนะคะ เบื้องต้นของเขาก็คือ ถ้ารุ่น S จะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ คันนี้เป็นล้อกระทะฝาครอบขอบ 15 ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นเบาะเปลี่ยนเป็น ล้อแม็กก็คือสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เราจะไปเปลี่ยนเองหรือว่าแจ้งเปลี่ยนกับลายที่โชว์รูมมีจำหน่ายอยู่ก็ได้นะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ที่เราเห็นก็คือในส่วนของตัวปลอกท่อไอเสียนะคะ แจ๊สจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 117 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว น้ำมันก็สามารถรองรับได้หมดเลยค่ะ เบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์ 9195 E10 E20 E85 ตรงนี้เติมได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งด้านนี้ ที่ขวัญเติมให้ในวันรับรถจะเป็น E85 นะคะ เติม E85 ให้ถ้าลูกค้าต้องการ เติมตัวใหม่ลงไปได้ไหมนะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ แนะนำให้น้ำมันในถังเหลือน้อยที่สุดค่อยเติมตัวใหม่ลงไปนะคะ เสียงเริ่มหอบแล้วค่ะตอนนี้ อากาศร้อน ภายในนะคะ ตรงนี้มีไฟส่องสว่างเท้าด้วย เปลี่ยนเบาะหนังให้นะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นหนังทั้งหมดเลยสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเบาะหนังเป็นสีดำได้สีแดงนะคะ เบาะหนังมีสีน้ำตาล มีสีแดง มีสีดำ มีสีเบจนะคะ มีหลายสีลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของตัวสีเบาะได้เองนะคะ ในส่วนของตัวสีตรงนี้ขวัญก็เป็นในส่วนของรายการของแถมค่ะ เป็นรายการของแถมให้ลูกค้าเลยนะคะ ไม่ได้มีการจ่าย ส่วนต่างหรือจ่ายเงินใดๆเพิ่มเลยนะคะสำหรับแคมเปญ ตอนนี้ค่ะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ลูกค้าดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยแนะนำให้ส่งรถดีกว่านะคะ ไม่ต้องมารับที่โชว์รูมก็ได้ เพราะว่าในส่วนของการส่งรถตรงนี้ขวัญส่งให้ฟรีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ รุ่นนี้อย่างที่ขวัญบอกไปเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ทุกๆเดือนขวัญต้องส่งมอบต้องมีนะคะ ต้องมีรุ่น S แต่ว่าที่เห็นหน้าจอตรงนี้คือลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าซื้อหน้าจอเพิ่ม ราคาของตัวหน้าจอตรงนี้จะอยู่ที่ 28,000 บาทนะคะ แต่ว่าขวัญมีส่วนลดให้อยู่แล้ว ลูกค้าที่ซื้อพร้อมตัวรถยนต์ เดี๋ยวยังไงเราค่อยสอบถามเรื่องของราคารถนะคะ ว่าสามารถลดได้เต็มที่เท่าไหร่ นะคะ ตรงนี้หน้าจอเปลี่ยนเรียบร้อยค่ะ ขวัญเปิดวิทยุอยู่นะคะ ตอนนี้แล้วก็เปิดไฟด้วย สตาร์ทเครื่องยนต์ ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างเท้านะคะ ขวัญติดตั้งให้ฟรีเหมือนกันเลยนะคะ ไฟส่องสว่างเท้าสำหรับ Honda Jazz จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ เขาเรียกสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน <laughs> ขวัญก็ไม่มั่นใจมันจะเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ แล้วแต่เราจะเรียก โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ แป้นเท้าสปอร์ตนะคะ นี่มีแป้นเท้าสปอร์ตให้ด้วยค่ะ มาตรวัดจะเป็นสีส้มนะคะ มาตรวัดรุ่น S จะเป็นสีส้ม ถ้าเป็นรุ่น V ขึ้นไปจะเป็นสีฟ้า เดี๋ยวลดเสียงตรงไหนนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคลดเสียงเพลงก่อน หน้าจอตรงนี้สั่งเปลี่ยนนะคะ สามารถเล่น CD ได้นะคะ เล่นบลูทูธ USB คือเล่นได้ครบเลยสำหรับตัวหน้าจอรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวขวัญลดเสียงเพลงลง ตรงนี้เพิ่มลดเสียงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราต้องการใส่แผ่นก็กดตรงนี้ ตรงนี้คือปรับในส่วนของหน้าจอได้ให้เขา ขึ้นมานะคะ องศาขึ้นมาแบบนี้ ได้ ส่วนถ้าเราต้องการใส่แผ่นให้เรากดตรงนี้ค่ะ กิ๊บเก๋มากนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงตัวนี้ กิ๊บเก๋จริงๆ แล้วก็พับเก็บลงไปได้เลยนะคะ เวลาเข้าตำแหน่งเกียร์ R ถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องสองภาพด้านหลังทำงานทันทีเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เข้าตำแหน่งเกียร์ R ถอยหลังกล้องหลังก็จะทำงานทันทีนะคะมีเส้นให้ แบบนี้เลยนะคะตรงนี้ขวัญเช็คระบบไฟทุกอย่างเรียบร้อยนะคะไฟติดครบทุกดวงไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟหรี่ไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็อย่างที่แจ้งเนาะในส่วนของตัวเครื่องเสียงตรงนี้นะคะก็ทำงานปกติ 100% ทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้ขวัญตรวจเช็คความเรียบร้อยทุกจุดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะขอบพระคุณคุณอุดมนะคะสำหรับเจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ เลิกลูกค้าวันที่20แต่ว่าอยากได้รถเร็วๆนะคะเดี๋ยวจะหาวันที่ใกล้ที่สุดนะคะรีบส่งมอบให้ภายในวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวขวัญแจ้งลูกค้าเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้นะคะออกจากบ้านยังไงก็ระวังปิดแมสทุกครั้งนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ